ภาษาพาเพลิน สวัสดีค่ะ
你好。
You look great อาจารย์เฉินคะนี่ดูดีขึ้นเยอะเลยนะคะเนี่ยออกกำลังกายไปแค่ชั่วโมงเดียวเองค่ะ
好累เหนื่อยมากครับอ่ะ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 ตะคริวอ่ะ
Cramp ตะคริว
抽筋ตะคริว我的腿抽筋了ขาผมเป็นตะคริว我的腿抽筋了
Where is your injury? นี่อาจารย์เฉินบาดเจ็บตรงไหนคะ
腿ขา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 
This is analgesic balm to relieve muscular pain นี่ค่ะเป็นยาหม่องนะคะ ช่วยคลายกล้ามเนื้ออาจารย์เฉินลองเอาไปถูๆนวดๆค่ะ เดี๋ยวอาจจะหายค่ะ
ขอบคุณมากครับ
Injured ได้รับบาดเจ็บ Analgesic balm ยาหม่องค่ะ
清凉油ยาหม่อง受伤ได้รับบาดเจ็บ
No pain no gain ไม่เจ็บก็ไม่ได้เรียนรู้ค่ะ
เฮ้อเฮ้อออกกำลังกายแล้วรู้สึกกระปรี้กระเปร่านะครับ
โอ้โหอาจารย์เฉินคะแต่ว่า don't forget to stop eating junk food แล้วก็อย่าลืมที่จะหยุดบริโภคอาหารขยะด้วยนะคะ จะได้ handsome แล้วก็หล่ออย่างนี้เป็นนานๆค่ะ
มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี